สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เพจ Handmade by Kai สารวันจะมาเฮ็ดโบผมอ่าสอนเฮ็ดโบผมดอกไม้เนาะโดยการใส่ Ribbon อ่าสำหรับ Ribbon ที่เราใส่นี้เนาะจะเป็นสีแดงเนาะ ขนาดเนาะความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เนาะสำหรับความยาวอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตรเนาะ วิธีการก็คือเราจะพับส่วนหนึ่งเข้ามาหาเนาะเพื่อให้มันได้ครึ่งกลางเนาะแต่ว่าทางข้างเราจะบ่ได้บีบมันเนาะแล้วเราก็ปีนมาเนาะเอาข้างที่เหลือนั่นมาใส่กันอีกบาทหนึ่งเนาะภายหลังที่เราได้อ่าเป็นรูปร่างเนาะ แล้วเราจะเอาไฟมาลน เพื่อบ่ให้มันโปดเนาะแล้วเราก็บีบหน่อยหนึ่งเพื่อให้อ่าทั้งสองกีบที่เราพับมานั้นจับกันเนาะ หลังจากนั้นเนาะท่านผู้ชมเราจะมาพับอีกบาทหนึ่งเนาะสำหรับวิธีการพับนี้เราจะปีนด้านหลังมาเนาะ แล้วก็เอาส่วนที่เหลือนั่นพับกาย อ่ากายครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าส่วนของมันนั้นจะกายอันนั้นครึ่งกลางเนาะแล้วก็เอาส่วนที่เหลือนั่น พับไปใส่เนาะแล้วให้ ตีนของอ่า Ribbon นั้นเนาะเพียงกันเนาะ มันเพียงกันคือแบบนั้นเนาะท่านผู้ชมอ่าตัวที่ไขว้กันให้มันอยู่ครึ่งกลางกันเด้อ หลังจากนั้นเนาะเราจะอ่าพับเข้าอีกเนาะ พับเข้าครึ่งกลางอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพื่อให้มันเป็นรูปอ่ากีบดอกไม้เนาะ และทั้งสองข้างของส่วนที่เราพับมันจะเสมอกันเนาะหลังจากนั้นเนาะเราก็จะเอา อ่า กระไฟเนาะไฟมาลนอีกเทื่อหนึ่งโดยการใส่เหล็กหนีบเนาะ หรือเราบ่ใส่ก็ได้เด้อแล้วแต่ความถนัดของไผมันเนาะ ตัวนี้เนาะเราจะลนไฟลนไฟแล้วเฮ็ดให้ทั้ง อ่าด้านลุ่มที่เราลนนะเนาะมันแจบกันดีมันติดกันมันจะเฮ็ดให้กีบของดอกไม้นั้นอยู่ทรงเนาะ หลังจากเราได้กีบมันเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปเนาะ เราจะมาเฮ็ด อ่าดอกของมันเนาะโดยการใส่เข็มหยิบเนาะห้อยเนาะแต่ว่าวิธีจับก็คือเราจะอ่าจับทั้งสองส่วนเนาะเข้าหากันเพื่อบ่ให้มัน อ่าแตกเนาะกีบที่เราลนไฟหั้นแตกออกเนาะ เราก็จะมาห้อยเนาะ ห้อยไปจนฮอดอ่าเก้าอันเนาะสำหรับกีบของมันนี้แม่นเราจะใส่อยู่เก้าอัน เนาะ ห้อยแต่ละอันห้อยเข้ากันเนาะให้มันซื่อกันแล้วเราก็ หูดลงมาเลยเนาะ อ่า จนฮอดเก้าอันเด้อท่านผู้ชมเนาะสำหรับอ่าตัวนี้ต้องระมัดระวังเนาะในการหยิบอย่ามันแตกออกเนาะตัวที่เราหยิบนั่นเนาะ ภายหลังที่อ่าเราเอาเนาะเก้าอันเนาะเข้ามาใส่เป็นที่เรียบร้อยเนาะเราก็จะหูดๆลง จักหน่อยเนาะเพื่อให้มัน อ่าได้ตามแบบทรงของเราเนาะ หลังจากเราหูดเข้ามากันแล้วเนาะ เราได้เก้าอันแล้ว เราจะ อ่า มัดมันไว้เนาะ โดยส่วนฝ่ายที่เรามัดนั้นเราจะเสื่องไว้ อ่า ทางข้างเนาะ อ่า ยักให้มันแบบว่ามัดให้มันละเอียดเนาะ ให้มันแน่นดีเนาะ ภายหลังที่เรามัดเนาะท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะตัดส่วนฝ่ายที่เรามัดนั้นออกเนาะ แล้วก็แปลงรูปแปลงทรง อ่า ของดอกไม้ที่เราเฮ็ดนั้นเนาะ ให้มันได้รูปทรงที่จบงามเนาะ ได้ตามขนาดของเราเนาะ เราจะแปลงกีบของมันเนาะ มันจะได้กีบแบบนี้ท่านผู้ชมเนาะ เป็นตาฮักตาแพงเนาะ ตัวจริงงามเด้เนาะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อเนาะ หลังจากเราได้แบบนี้แล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปเนาะ เราจะมา อ่า เฮ็ด อ่า ยางมัดเนาะ เพราะว่ายางมัดนี้เราจะใส่พื้นห้องของมันเนาะ ตัดเอามาทบครึ่งแล้วก็ตัดทั้งสองข้างเนาะ เพื่อให้มันเป็นหูแล้วเราจะสอดอันยางเนาะ เอายางมาติดใส่แล้วก็สอดสายหัดหั้นเนาะ มาหัดใส่กับยางเพื่อให้มันติดทนเนาะ เราจะใส่กาวเนาะ ติดใส่ยางมัด ขั้นตอนต่อไปนี้เราจะเอาสายหัดของมันสอดขึ้นมาทางเทิงเนาะ สำหรับสายหัดนี้แม่นเราได้พับให้มันเป็นรูปทรงตาม อ่า ขนาดที่เราอยากได้แล้วเนาะ ขนาดอยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดห้า เนาะ ความกว้างอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เนาะ สำหรับความยาวแล้วแต่ อ่า ขนาดของพื้นห้องของมันเด้อ เพราะว่าพื้นห้องของมันนี้เนาะ ตัวนี้เราจะใส่อยู่สามเนาะ สามซังตีเนาะ แล้วเราก็สอดตัวที่เหลือนั้นลงมาเนาะ หลังจากกาว อ่า ที่ว่าเราหยอดใส่นั้นมันแห้งเนาะ เราจะมาหยอดใส่อีกทางข้างเนาะ เพื่อให้มันจับเนาะ ส่วนที่เหลือเนาะท่านผู้ชม เราจะตัดออกเด้อ สำหรับ อ่า ส่วนของมันเนาะ ข้างเบื้องนี้ก็แม่นเฮ็ดคือกันเนาะ เราจะหยอดกาวใส่ก่อน เพื่อให้มันจับกันกับพื้นห้องเนาะ เวลาเรามัดมันจั่งสิบ่ อ่า คุออกเนาะ หรือว่าขาดไวเนาะ แล้วเราก็จะมาตัดด้านข้างของมันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ในเมื่อเราตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม เราก็แปลงมันเนาะ เราอยากรู้ว่าโตที่เราเฮ็ดมานั้นซื่อกันหรือบ่เนาะ หรือว่า อ่า ได้ตามแบบของเราบ่เนาะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาติดกาวใส่ทั้งพื้นห้องนั้นเนาะ สำหรับกาวติดนี้เนาะ เราจะใส่หลายแหน่เนาะ เพราะว่ามันเป็นพื้นห้องแล้วมันจะจับแน่นเนาะ มันจะเฮ็ดให้โบของเราแน่นเนาะ ทางด้านในเราจะใส่หลายเนาะสำหรับขอบมันจะบ่ได้ใส่หลายปานใดเนาะเพราะว่าย้านมันอ่าเปื้อนเนาะเปื้อนริบบิ้นของเราเนาะหลังจากเราติดใส่อ่าดอกของยางมัดผมเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปเราจะประดับด้วยมุกเนาะหรือว่าท่านผู้ชมมีอ่ามุกแบบอื่นเนาะก็สามารถใส่ได้เนาะหรือว่าเป็นรูปดอกไม้อิหยังต่างๆ สามารถใส่ได้เบิดเด้อสำหรับเราเราจะเอามุกใส่เนาะสำหรับโบตัวนี้เนาะท่านผู้ชมมันจะเป็นโบริบบิ้นอ่าของเด็กน้อยเนาะลูกประมาณ สี่ห้า ปีนี่สามารถใส่ได้เนาะเพราะว่าตัวนี้มันขนาดน้อยเนาะถ้าเราบ่อยากใส่ยางเราใส่กิ๊บก็ได้เนาะคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ